ไม่ค่อยฟังนะ มีเสียงเอวิ่งดีเอ เป็นวลีเด็ด
เอวิ่ง เอวิ่ง
ไม่ตีอย่างนั้นอ่ะ ขนาดมันกว้างตีออกเฉยเลย
มีพลาดแบบสุดยอด
ลูกท้ายเมื่อกี้ผมเยี่ยวเยอะไปหน่อยวิ่งกลับไม่ทัน
โอ้โห
เรียบร้อย
พิกเนส
นอนนอกบ้านครับวันนี้พี่ออส
พี่ออน
นอนในพี่ออสแน่นอนวันนี้
นี่นี่หมุนหมุนตัวหมุนตัว
ไงไม่ตีไม่มอง เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่ตายด้วย ตายเองยังไม่ตายครับออกไปแล้ว
เอาเหรอเอาออกเหรอ
แค่นี้ก็ตีออกนะ เราไม่ตีออกเราตีติดหมดเลย
แค่นี้ก็เตียวเออ
เราไม่ออกเราติดหมดเลย
มีแต่คน
นี่เป็นไงเป็นไง โอ้ไม่ไม่ตีนานไง
อืม
สี่วันทำแต่ท่านี้ไง
อืม
ตีท่านี้ตลอดงานเลย ไม่ใช่อะไรนะแม่งยิงไม่ได้ต้องถืออย่างเงี้ย
เอาเหรอ ขู่ไว้ใช่ปะ
กลัวไว้มันกลัวกลัว
ขู่ไว้ขู่ไว้
ใช่ปืนผมอันอันนั้น ปืนใหญ่บางอาจารย์ปืนผมอะ
เป็นไงบ้างอาจารย์
ไอ้นั่งไง้
โอ
วันนี้สุดแดงเดือดนี่มา สวัสดีพี่กี่โมง
พี่โม
อุ้ย
โอ้จิ้มอ่ะจิ้มเอาจิ๊กจิ๊ก จิ้มเอาจิ๊กจิ๊ก
ตอนแรกจะไปตีเม้งวันนี้
เหรอ
โอ้ยเขาเครียดอยากไปตีเม้งไอ้สภาพตีนี่เป็นอย่างเงี้ยไปตีเม้งนะโอ้โหเป็นภาระ
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย อย่าเลย
เป็นภาระเขาเต็มๆ แอด เรียบร้อย มาหน่าไงไงกัปตันสั่ง
หน้าหน้า อ้าวอ้าว หลังหลังหลัง
ว่างเลย มีตบมือให้เมียด้วยไง ไม่รู้ไปเคลียร์พี่เอ๋ ออกใครอ่ะ
ในนี้ในนี้พี่เอ๋น่าเชียร์สุดใช่
ใช่ พี่ถอยไปชาร์จพลังเลยนะ
ต้องถอยสองก้าวตลอดเลยเนาะ เล็งเล็งก่อนเล็งก่อน
สเต็ปสเต็ป
นี่แน่นี่แน่
มันเควินไทยแลนด์นี่หว่า
เควินเหรอ
เคอันนี้เควุด
เควิน เควิน ไอเคไปด้วยนี่อย่างโค้ชอย่างโค้ชอ่าไป
ฉีกเยอะเลยนะฉีกเยอะไปหน่อย
เอาแล้ว
มาคนอื่นตีดีมาตัวเองเสมอ มันไม่ใช่แค่แจงนะตอนนี้ เก็บมาคนอื่นตีดีมาตัวเองมันก็เก็บเลย ไม้เหียเนี่ย
อ้าวแอคฟอร์สไปไหนอะ
เก็บไปแล้วไม้แดงอ่ะไม้เก็บสวยอ่ะ
ไปไหนอะ เก็บไปทำไม
ขายต่อพี่เอก
แอ็กฟอร์สไปไหนอะแอ็กฟอร์ส
แคนนอนโปรนะเว้ย แอคฟอร์แคนนอนโปร
แอ็กฟอร์สไปไหนอะแอ็กฟอร์ส
เอ๊ะอยู่ในกระเป๋า วี เอส
กระเป๋า วี เอส
ในกระเป๋ามีไม้สี่ไม้ ไม่ใช้ใช้ไม้เป่าเขียว สีหน้าอีกแล้ว
หน้า หน้า
ผมไม่ฟังโค้ดเลย
พี่เอ๋ไม่ฟังโค้ชเลย
ไอ้กระเป๋าน้ำเงินอ่ะกระเป๋าน้ำเงินมีทั้งสี่ไม้นะไม่ตีนะเว้ย ไอ้กระเป๋าเขียวนี่คนเนี้ยนี่เห็นไหมเห็นไม้ไหม
ไม่เล่น แอ็กฟอร์ส Canon Pro อ่ะ
ใช้ Victor ที เค เอส Ultra ไปเลย
หนีหนี
เรียบร้อย ออกปะวะ
นี่แน่นี่แน่
อันนี้เรียกว่าไม่ต้องซุ่มเลย
เนอะ
แค่เดี๋ยวลูกก็มา
แชร์นาเน็ตเลย
เดี๋ยวลูกก็มา เฮ้ยโหเป็นไงสไลด์ตีอ่ะ
สไลด์ตี โอ้โหยังได้อยู่
ใครไปชมวะ สไลด์นี่ไงเลี้ยวหลอกโอ้ยไงโอ้โห้
โอ อะไรวะป้าจิ๋มมาวะ
คิว
พี่จิ๋มวันนี้พี่จิ๋มมาวะ
เอาเลยเนี่ย ยังไม่ได้ยินเสียงเลย เอ๋น่าเอ๋น่านี่ไงไง บอกเอน่า บอกเอน่าโดนโยนวิ่ง
โค้ดอ่ะโค้ดอ่ะ โค้ด โอ้
สิบสามแล้ว เอานี้ เอ่อ เวสป้าอาสยามมาตีแต่กู ทุบหัวเลย
ใครวะ
ชื่ออะไรวะ
เฮ้ยออกครับ
ไอ้ผมยิงนี้ผมต้องชี้ลง อุ้ย
เฮ้ย
เสียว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 
หยอดหยอดพอแล้วหยอดหยอดพอแล้ว
ยา
อ้าลงปะวะไม่รู้
เมื่อกี้ตีไปเทนนิสเลยจับสองมือด้วยไง เอาเรื่อง
เฮ้ยเออ แล้วมิกกี้เมาส์จริงนะเนี่ยรองเท้าก็สีเหลือง
ตอบเลย
ก้มลงไง
วันนี้ไม่กี่โมง
รองเท้าก็สีเหลือง
คือฝั่งนี้เป็นแบบแดงเดือดแต่คนนี้เป็นแบบขาวสว่าง
แดงเดือด
ทางแห่งธรรม
<laughs> แดงเดือดแดงเดือด
ผมนี้เป็นทางแห่งธรรม นุ่นขาวห่มขาวเลย
ขาวเลย นี่รับได้ทุกท่า
ยกยก
ล่าได้ทุกทับ
ยกเว้นท่านี้
<laughs>
อย่างเงี้ยโอ้ เล่นแบบเล่นเล่นไม้โปรเลยอ่ะ
อ่อยให้คนป่วยหน่อยไม่ได้เหรอวะ
ใครป่วยวะ
ฮะ
ใครป่วย
เนี่ย <laughs> หูหูอื้อ
คนนี้ป่วยเหรอ ป่วยเหรอ
หูอื้อข้างหนึ่ง
ปากแดงๆอยู่เลย เกี่ยวไหม
ไม่น่าเกี่ยวนะพี่ว่า อันนั้นน่าจะลิปสติก น่ะ
เสียสมดุลเลย
ไปแล้วเห็นปะ
เสียสมดุลเลย
มันมันอื้อไง
ใช้แคนนอนโปรก็ดีอยู่แล้ว โอ้โหไงสไลด์ด้วยไง
สไลด์ด้วย
โอ้โหมีบิดของบิดขา
หยอดหยอดพอแล้วหยอดหยอด
ฟังนี่ไหน โอ้ยไม่เปลี่ยนกันเลย ตีอยู่อย่างนี้แหละ
เฮ้ย
ออกแล้ว
โอ้
ผมว่าแล้ว ผม
พี่เอ๋ทรงงานหนักมากค่ะ
ไม้เฮียนี่มันดีจริงๆ
บอกเลยว่าคลิปนี้นะมีแต่เสียง <laughs> เสียงคนพากย์
ไม่มีเสียงคนในคลิปหรอก
คลิปนี้ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงฝั่งนู้นเลยอ่ะ อือ
นี่
อือ
นี่หน้าหน้าเป็นไง
หนี หนี
เออเออว้าย
หนี เอ้
ไม่นะ
ย ลงครับ
ไม่นะไม้กู
ลงครับ
ไม่นะ
เกือบโดน
ใช่คู่นี้ไม่มีใครเล่นไม้ตัวเองเลย
เออ
ฮะ ใช่อันนี้เป็นภาคเรือยาวครับ ภาคเรือยาว แต่ดูเรือสั้นๆไงไม่รู้ รุ่นสองคนท้ายรุ่นนี้
สองคนท้ายด้วย
ใช่ไม่ใช่รุ่นยี่สิบรุ่นอุ้ยนี่
ตั้งตัวไม่ทันตั้งตัวไม่ทัน
ตั้งตัวไม่ทัน เนื่องจากมัวแต่สนใจคนข้างๆอยู่ เฮ้ยมาเลยมาเลยพี่จิมมาแล้ว
พี่จิมมาแล้ว
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เป็นไง เล่นเป็นบอลเล่เลย
มีเซตด้วยนะมีเซตด้วย
ตีเป็นบอลเล่เลย
มีเซตด้วย
มีเซตกับไฟตก เอาออก
อ๋อ
ออก
อยากช่วย
ออกไกลเลย
เฮ้ยโอ้โห
ไม่นะไม้ฉัน
เฮ้ยต้องแก้มือแล้วล่ะต้องแก้มือแล้วล่ะ
ฮะ
แก้ตัวนะอยากแก้ผ้าเฮ้
นี้ สามไอ้สิบสี่สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด
ลืมกดหยุด